ใครที่แบบชอบซื้อทองแล้วก็ฝากทองไว้กับร้านที่ดูน่าเชื่อถือนะเฮ้ยถอนออกมาให้หมดดูข่าวอะทองออมทองน่ะร้านดังนะ มียอดจดทะเบียนเป็นร้อยล้านอะสุดท้ายแบบปิดร้านหนีอะมีผู้เสียหายแบบหลายร้อยล้านเลยแบบโอ้โหเละเทะเลยอะผมอยู่ในกลุ่มพวกออมทองอะเห็นแต่ละคนเนี่ยพอช่วงทองขึ้นใช่ไหมก็โชว์กำไรอะโชว์กำไรกันเป็นล้านเลยนะกำไรเป็นล้านหมายความว่าต้นทุนก็แบบหลายล้านมากๆอะคือกล้าเอาไปใส่ไว้ในออมทองได้ไงวะคือทุกร้านน่ะมันน่าเชื่อถือหมดแหละแต่เขาลืมไปว่าร้านทองพวกเนี้ยมันก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะสามารถปิดได้อ่ะแล้วร้านทองอ่ะตอนเนี้ยทำตัวเองเหมือนแบงก์หมายความว่าไงถ้าเกิดธนาคารนะคุณร่วมมือนะเข้าไปที่ธนาคารแล้วไปถอนเงินจนหมดอ่ะทุกคนถอนเงินหมดอ่ะแบงก์ run แบงก์เจ๊งสุดท้ายเนี่ยสภาพคล่องแบงก์ไม่เหลือพังได้นะแบงก์เจ๊งได้เลยนะเหมือนกันร้านทองพวกเนี้ยเลียนแบบแบงก์แล้วอะสมัยก่อนเราซื้อทองคือมีทองจริงๆใช่ป่ะแต่ตอนนี้เป็นทองกระดาษคุณมั่นใจได้ไงว่าทุกร้านมีทองจริงอ่ะคุณลองถอนพร้อมกันทั้งหมดดิ run เหมือนแบงก์เลยอย่าไปไว้ใจอ่ะสำหรับผมนะคือสะดวกในการซื้อใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดครบห้าบาทปุ๊บก็ต้องรีบเอาออกมาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติจะขายก็เอาไปขายเสียเวลาหน่อยแต่ว่าปลอดภัยเพราะทองมันอยู่กับเราอะถ้าเกิดมันมีปัญหาใครรับผิดชอบไม่มีใครรับผิดชอบเลยนะเพราะว่าร้านทองอ่ะไม่ได้รับการควบคุมจากกลตนะไม่ได้รับการควบคุมจากแบงก์ชาติด้วยนะแต่ว่าร้านทองเนี่ยควบคุมผ่านสมาคมค้าทองเท่านั้นอย่างธนาคารเนี่ยมีธนาคารแห่งประเทศไทยที่ควบคุมดูแลอยู่ใช่ไหมอย่างเช่นเงินฝากของเราอะถ้าเกิดเกิดเหตุอะไรเนี่ยเขายังรับประกันเงินฝากคุณอยู่ที่หนึ่งล้านบาทสมาคมค้าทองเนี่ยเขามีหน้าที่ในการกำหนดราคาทองประจำวันเขามีหน้าที่ในการช่วยเหลือ support เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับร้านทองไปสู่ผู้บริโภคเขามีหน้าที่แค่นั้นน่ะเขาไม่ได้รับรองเกี่ยวเรื่องพวกนักลงทุนอะไรพวกนี้เลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังเข้าใจผิดแล้วก็เอาชีวิตของเราไปฝากกับร้านทองที่ออกออมทองโดยที่เราไม่รู้ตัว